ล่าสุดค่ะดิฉันขออนุญาตเข้าสู่โหมดข่าวแรกนะคะข่าวแรกของดิฉันดิฉันขออนุญาตนำเสนอข่าวนี้ค่ะนะคะดิฉันขออนุญาตนะคะ นำเสนอข่าวนี้เลยค่ะข่าวนี้ค่ะโอเคค่ะ นำเสนอข่าวนี้นะคะค่ะข่าวแรกดิฉันนะคะข่าวนี้ข่าวดังที่สุดในประเทศนี้ค่ะขออนุญาตเข้าสู่ข่าวค่ะ
คนใส่ไม่ท้อ คนล้อไม่ถอยค่ะซองแฟชั่นนายกรัฐมนตรีวันนี้ติดแฮชแท็กคนใส่ไม่ท้อ คนล้อไม่ถอยค่ะ วันนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางออกจากกรุงปักกิ่งไปที่นครฮาร์บิน เพื่อร่วมในโอลิมปิกฤดูหนาวที่ฮาร์บินนะคะ ซึ่งมีทีมชาติไทยร่วมลงในการแข่งขันคราวนี้ด้วย ก็จะมีหลายชาติ ซึ่งประธานาธิบดีสีและภริยาก็จะเป็นประธานในการเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับผู้นำประเทศต่างๆ ที่เข้าร่วมในพิธีเปิดเอเชียนเกมส์ฤดูหนาวของนครฮาร์บินด้วย นายกรัฐมนตรีเดินทางด้วยเครื่องบินกองทัพอากาศค่ะ ออกจากกรุงปักกิ่งไปที่ฮาร์บิน เดินลงมาจากพรมแดงนะคะโอ้เป็นที่ตื่นตาตื่นใจกันเลยทีเดียวค่ะ เราต้องตามไปส่อง เมื่อคนใส่ไม่ท้อ คนล้ออย่างเราอย่าถอยค่ะ อันเนื่องมาจากว่าหมวกนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งเป็นยี่ห้อชาแนลแต่ใส่ผิดที่ค่ะ มันอยู่ในหัวนะคะ ใส่บนหัวถูกค่ะ หมวกต้องใส่บนหัว แต่ว่าชาแนลเขาออกแบบให้เอาตราชาแนลไว้ด้านข้าง ให้เอาลายตารางเอาไว้ด้านหน้า เพราะว่าเขาต้องซื้อคู่กันกับผ้าคลุมไหล่ที่เป็นลายเดียวกันกับหมวกค่ะ นายกรัฐมนตรีไม่ได้เอาผ้าคลุมไหล่ไป นายกเลยลืมตาชาแนลเลยหลาอยู่ตรงนี้หน้าผากเลยเบิ่มเริ่มเลย หมวกใบนี้นะคะ ราคา ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บาทค่ะ ถ้าจะหมวกมาเป็นต่างหูค่ะ ต่างหูนี้ Tiffany and Co ค่ะ สำนักงานใหญ่อยู่ที่ Fifth Avenue นิวยอร์ก แต่ไม่ทราบว่านายกรัฐมนตรีซื้อที่ Tiffany ที่ไหน แต่คงไม่ใช่ Tiffany พัทยา นายกรัฐมนตรีตุ้มหูคู่นี้นะคะ ราคา สองแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาทค่ะ ถัดจากตุ้มหูมาเป็นเสื้อแคชเมียร์ตัวในก่อน เสื้อเสื้อคอเต่าเราไม่ทราบยี่ห้ออะไร แต่แคชเมียร์ตัวในที่รูดซิปขึ้นมาสีดำและทางขาวนั้น เป็นเสื้อแคชเมียร์เสื้อฤดูหนาวแคชเมียร์ชาแนลเหมือนกันค่ะ Chanel Tiffany and Co Chanel ค่ะ เสื้อตัวนี้ราคา หนึ่งแสนเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถัดจากเสื้อแคชเมียร์ตัวในคราวนี้เป็นแจ็คเก็ตตัวนอก เป็นเสื้อดาวค่ะ ขนเป็ด หรือขนห่านก็ไม่รู้ ขนอะไรก็ตามที แต่มันให้ความอบอุ่นมากค่ะ สีขาวนวลละออเลย อันนี้เป็นเสื้อยี่ห้อที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักนะคะ เอ่อ ขออนุญาตเถอะเป็นเสื้อยี่ห้อมองแคลร์ เหมือนน้ำเลยเนาะ อืม เป็น Four Mile Hood Tweed Short Down Jacket ราคา หกหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ สิริรวมแล้วตั้งแต่หัวจะหลดยังไม่ถึงเท้า หัวก่อนนะคะถึงเสื้อเนี่ยไปแล้วหลายต่างทีนี้มองลงไปที่รองเท้ารองเท้านายกรัฐมนตรีซึ่งวันนี้แฟนคลับของนายกอุ๊งอิ๊งบอกว่ารองเท้าก็เป็นของนายกเท้าก็เป็นของนายกนายกก็จะมีรองเท้าเอาไว้ใส่ใส่ตามหน้าที่ของรองเท้ารองเท้ามีหน้าที่ที่จะใส่ให้เท้ามันไปเกี่ยวรองเท้านายกไปเกี่ยวกับหัวของใครหมายความว่าคือนายกใส่รองเท้าจะไปเกี่ยวกับกระบาลใครทำนองนี้ไอเรามันก็ชอบเกี่ยวอะเนาะซึ่งมันก็เกี่ยวพันกับคำว่าเสือกใกล้กันเหมือนกันรองเท้านายกรัฐมนตรีมีดีนะจ๊ะจิมมี่ชูล่าสุดเนี่ยพี่แต้วเขาแต่งงานเขาใส่จิมมี่ชูนายกรัฐมนตรีใส่รองเท้าจิมมี่ชูซึ่งเป็นหนังกลับแล้วก็เป็นรองเท้าสำหรับย่ำหิมะที่ส้นเนี่ยจะเป็นต๊อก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 เป็นข้อๆอย่างนี้เพื่อที่จะเดินบนหิมะเดินบนน้ำแข็งแล้วไม่ลื่นแล้วก็เป็นหนังกลับก็คือว่ากันลมกันน้ำแล้วข้างในเนี่ยบุด้วยขนสัตว์นะคะนุ่มจะทำให้อุ่นเลยราคารองเท้าจิมมี่ชูคู่นี้ก็ สี่แสนกับเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะทั้งหมดคือแฟชั่นนายกวันนี้ที่ฮาบินเมื่อคนใส่ไม่ท้อคนล้อก็ไม่ถอยเหมือนกัน
ค่ะคนใส่เขาไม่ท้อ เพราะฉะนั้นคนล้ออย่างพี่ปองอัญชลีเขาก็เลยไม่ถอยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยล้อรายวันไปเลยค่ะนะคะจิมมี่ชูที่ใส่เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่หุ้มด้วยขนสัตว์ข้างในแล้วก็ใส่แล้วอุ่นตีนประมาณนะคะใส่แล้วอุ่นตีนคือมันมีไว้สำหรับเศรษฐีที่ไปแบบตามตามแบบเมืองน้ำแข็งอะไรเงี้ยเมืองหนาวๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ประมาณอย่างนั้นนะคะปกติก็ไม่ค่อยมีใครใส่กันหรอกค่ะซึ่งนอกจากว่าแฟชั่นแบบฤดูหนาวอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะค่ะก็ได้โอกาสค่ะนายกรวยอะเนาะเขาก็เลยใส่นะคะเพราะว่าอากาศที่นั่นอาจจะหนาวนะคะแต่ว่าภาพตัดกลับไปที่เมืองเดียวกันที่ไปในเวทีเดียวกันนะคะมาดามของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่ะ ไม่ได้ใส่เบอร์นี้ค่ะ ใส่ประมาณว่าไม่ได้หนาวมากอะไรอะ คือบังเอิญว่ายืนอยู่ใกล้กับมาดามของสีจิ้นผิงมาดามเผิงมาดามเผยมาดามเผิงของสีจิ้นผิงยืนอยู่ข้างๆแล้วมาดามเผิงเนี่ยมาดามของสีจิ้นผิงเนี่ยเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศจีนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่บุคลิกภาพดีความรู้ดีฉลาดดีไหวพริบปฏิภาณดีช่วยสามีดีและเป็นคนที่กิริยาดีความประพฤติดีและเป็นคนที่ได้รับความชื่นชมจากคนทั้งโลกว่าเป็นคนแต่งกายดีคนหนึ่งเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่แต่งกายดีพอมาดามของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยืนอยู่ข้างๆนายกรัฐมนตรีซึ่งป้อมแล้วก็เตี้ยของเราอยู่ตรงนั้น มันก็เลยทำให้เห็นชัดเลยว่ามาดามของสีจิ้นผิงใส่ แบรนด์ของจีนธรรมดาเลยแล้วก็ไม่ได้ใส่แบรนด์ฝรั่งและมาดามของสีจิ้นผิงก็คือใส่รองเท้าธรรมดาเสื้อธรรมดาที่ถูกกาลเทศะ ในสถานที่เดียวกันกับที่นายกรัฐมนตรีของประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นประเทศด้อยพัฒนาหรือกำลังพัฒนาประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งพัฒนามาจากการด้อยพัฒนาประมาณสักสามสิบปีที่แล้วเราเป็นประเทศกำลังพัฒนาส่วนประเทศจีนเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ของโลกและมาดามของสีจิ้นผิงหรือเมียของเสียเมียของสีจิ้นผิง เป็น <coughs> ภริยาของประธานาธิบดีอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งตัดกลับไปที่ ผู้นำประเทศซึ่งเป็นสตรีของประเทศกำลังพัฒนาประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเล็ก เล็กมอต้อ เสือกใส่ชาแนล ทุกกระเบียดนิ้วใส่ชาแนลใส่ Hermès ใส่ยี่ห้อฝรั่งใส่ฝรั่งเศสใส่ fashionista ใส่ทุกอย่างเป็นแบรนด์เนมที่สำคัญที่สุดใส่เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงก็คือเอาหมวกชาแนลใส่โดยเอาโลโก้ชาแนลติดตรงหน้าผากเหมือนกลัวไม่มีใครรู้กลัวคนจะไม่รู้ว่ากูใส่ชาแนลปกติหมวกชาแนลเขาจะต้องเอาโลโก้ชาแนลหมวกใบนั้นแฟชั่นใบนั้น นางแบบใส่เขาจะเอาโลโก้ชาแนลไว้ด้านข้าง แล้วตรงนี้จะเป็นลายสก๊อตของชาแนลอันเนี้ยนางแบบใส่ตัดกลับไปที่ผู้นำประเทศ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งกำลังพัฒนาประเทศหนึ่งซึ่งพ่อคอร์รัปชันประเทศชาติมาและรับมรดกจากพ่อซึ่งคอร์รัปชันชาติมาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทรวยอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยรวยแต่พ่อรวยแต่แม่แต่ว่าพ่อนั้นเนี่ยคอร์รัปชันประเทศชาติแปดคดีจำคุกยังไม่เสร็จ ซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงปกติแล้วที่ประเทศจีน ถ้าเกิดใครก็ตามที่เป็นข้าราชการแล้วเกิดคอร์รัปชัน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะเอาไป จะเอาไป เอาไปใส่เครื่องประหารหัวสุนัขตัดกลับมาที่ นายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังพัฒนาประเทศหนึ่ง <coughs> ที่พ่อคอร์รัปชันชาติ ที่พ่อคอร์รัปชันชาติไปในพื้นที่ของประธานาธิบดีที่เป็นเผด็จการและใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดโดยการ ประหัตประหารบุคคลผู้ซึ่งคอร์รัปชันชาติแม้กระทั่งข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยเล็กๆแม้กระทั่งรัฐมนตรีเล็กๆของกระทรวงบางกระทรวงในประเทศจีน เขาเอาไป เขาเอาไป หมดเลย แต่ดิฉันกำลังจะบอกว่าอะไรดิฉันกำลังจะบอกว่าระหว่างที่เรากำลังจับมือสีจิ้นผิงระหว่างที่เรากำลังโชว์สวยโชว์รวยโชว์ Hermès โชว์ชาแนล โชว์กุชชี่โชว์ดิออร์กำลังโชว์แบรนด์ฝรั่งเศส กำลังโชว์แบรนด์อเมริกาแบรนด์ฝรั่งเศสกำลังโชว์อยู่นั้น หลายคนในโลกใบนี้เดาใจสีจิ้นผิงและเดาใจมาดามของสีจิ้นผิงว่า เขาคิดอย่างไรขณะที่ประเทศจีนใครคอร์รัปชันชาติเขาเอาไปประหาร ขณะที่ประเทศไทยพ่ออีนี่คอร์รัปชันประเทศชาติโดนจำคุกยังไม่จบเลย มึงคิดว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงคิดอย่างไร ถ้าประเทศไทยเป็นมณฑลหนึ่งของประเทศจีนพ่ออีนี่กับอีนี่โดนประหารชีวิตไปตั้งแต่คนแรกแล้ว ถ้าประเทศไทยและก็ถนนรัชดาเป็นมณฑลหนึ่งของประเทศจีนจริงๆพ่ออีนี่กับอีนี่โดนประหารชีวิตไปตั้งแต่ต้นแล้วมึงไม่ได้มาชูคออยู่อย่างนี้หรอกและมึงไม่ได้ไปฮาบินเพื่อที่จะไปโชว์รองเท้าชาแนล หมวกชาแนลอีนี่มึงเป็นพรีเซนเตอร์ชาแนลหรือเปล่าคำถามก็คือว่ามึงซื้อมาใส่แต่มึงถามเจ้าของแบรนด์เขาก่อนหรือเปล่าว่ามึงใส่แล้วเข้ากับเบ้าหน้ากับความสุดสัดส่วนความสูงของมึงไหมมึงใส่ชาแนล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  ตื่นมาแล้วก็ชาแนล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 มึงจะกลบความ มึงจะกลบความ มะขามข้อเดียวของมึงไม่ได้นะชาแนลไม่สามารถกลบความเป็นมะขามข้อเดียวของผู้ใดได้ชาแนลไม่สามารถที่จะกลบความเป็นมะขามป้อมของใครได้ และชาแนลหรือ Dior หรือว่า Hermès ไม่สามารถที่จะกลบเกลื่อนความ เป็นปมด้อยของใครต่อใครได้ ถ้าเจตนาจะใส่ ซูเปอร์โมเดลแบบนี้เพื่อที่จะประจานตัวเองหรือเพื่อที่จะประจานประเทศไทย หรือเพื่อที่จะประชดพี่ปอง ฉันเข้าใจว่ามึงอะเจตนาที่จะประชดพี่ปองอัญชลีไพลีลักษณ์เพียงแค่มึงอยากจะเอาชนะพี่ปองอัญชลีไพลีลักษณ์ หุเจ้าแม่สลิม คนหนึ่งแต่มึงถึงขั้นเอาประเทศชาติเป็นเดิมพันดิฉันคิดว่ามึงอะเดิมพันสูงไปเพียงแค่มึงอะจะเอาชนะ คะคานกับฝีปากของยายพี่ปองอัญชลีไพลีลักษณ์แต่มึงถึงขั้นเอาความเป็นผู้นำชาติของมึงเนี่ย ไปวางเป็นเดิมพันกูคิดว่ามึงอะเดิมพันสูงไปนะการใส่ยี่ห้ออะไรก็ไม่สามารถที่จะแหวก ความเป็นอีเตี้ยหมาตื่นของมึงได้เลย ขณะที่ไปประเทศจีนไปประเทศชนะกำลังจะกลับมา ในประเทศไทยไม่มีใครพูดถึงผลงานที่มึงไปเลย ไม่มีใครรีวิวและรายงานข่าวผลงานที่มึงไปแม้แต่น้อยไม่มีใครกระพือข่าวแต่ปรากฏว่า พิธีกรช่องสิบเอ็ดไม่ว่าจะเป็นนายแบกนางแบกอีอันอีแอกอีแอดอีออนอีโอนอีออนอีนั่นอีนี่อีอากอีอากอีอันโดยเฉพาะอีกระเทยอัน อ้าปากก็เห็นไรฟันแล้วก็นั่งพูดอยู่นั่นแหละ เพื่ออธิบายคำว่าชาแนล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 อธิบายคำว่ามุกบนรองเท้าชาแนลอธิบายคำถามก็คือว่ามึงใช้ airtime ของประเทศชาติที่จะต้องอธิบาย ว่าประเทศไทยได้อะไรจากประเทศจีนประเทศไทยได้อะไรจากการไปเยือนประเทศไทยได้อะไรประชาชนได้อะไรแต่มึงใช้ airtime ของช่องสิบเอ็ดทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่ออธิบาย มุกที่ใส่บนข้อตีนของผู้นำประเทศฉะนั้นเนี่ย สิ่งนี้ดิฉันจะไม่โทษพิธีกร ดิฉันจะไม่โทษนายแบกแล้วก็นางแบกดิฉันจะไม่โทษกระเทยพวกนั้น แต่ดิฉัน ขออนุญาตกราบเรียนว่าเราเป็นผู้นำชาติเราเป็นผู้นำ เราเป็นผู้นำแม้ว่าเราจะเป็นประเทศผู้นำสมมุติประเทศหนึ่งก็ตามแต่เราเป็นผู้นำเราต้องมีวุฒิภาวะและเราต้องมีกาลเทศะแล้วเราจะต้องไม่ให้ประชาชนถกแล้วก็เถียงแล้วก็ถามกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเช่นนี้ ถ้าเกิดท่านนายกรัฐมนตรีไม่ท้อที่จะให้ประชาชน ถกเถียงถามดิฉันก็ไม่ท้อในการที่จะถามแล้วก็เถียงท่านนายกต่อไปค่ะดังที่พี่ปองอัญชลีเขากล่าวนะคะคนใส่ไม่ท้อคนล้อก็ไม่ถอยเหมือนกันค่ะจนกว่ามึงจะใส่ และแต่งตัวและประพฤติอยู่ในร่องในรอยในหลืบในรูในคันลอง ค่ะ ในเมื่อคนใส่ไม่ท้อคนล้อก็ไม่ถอยค่ะโอเคค่ะผ่านไปนะคะสำหรับแฟชั่นนายกวันนี้นะคะและนั่นก็คือนะคะข่าวจากแนวหน้าซึ่งดิฉันน่ะเอาพาดหัวของแนวหน้ามาอ่าน นะคะเอาพาดหัวของแนวหน้ามาอ่านค่ะ โอเคนะคะทุกๆคน ข่าวต่อไปค่ะข่าวต่อไปไปดูข่าวนี้ค่ะดิฉันจะไม่โทษทักษิณแต่ดิฉันเนี่ยจะโทษนักข่าว คือนักข่าวเนี่ย ไปดัก สัมภาษณ์ เรื่องเกี่ยวกับการปรับครม.ซึ่งคนที่มีอำนาจสูงสุดในการปรับครม.คือนายกรัฐมนตรีปรับใครเข้าปรับใครออกนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มีอำนาจ ปรากฏนักข่าว เอาไม้ไปใส่ใต้คาง ใส่ใต้คางนายกตุ้งติ้งใส่ใต้คางพ่อของนายกรัฐมนตรีตุ้งติ้งสดิ้งสีค่ะ ปรากฏเอาไม้ไปใส่ใต้คางอีนี่ก็งับซะด้วยงับอย่างกับหมาเลย อีเส้นเอ็นเปื่อยนี่ก็งับทุกไม้ เหมือนคนมันตื่นไม้อะเนาะมันคนมันตื่นเต้นอะหายไปสิบเจ็ดปีอะ เห็นไม้แล้วก็งับเห็นไม้แล้วก็งับงับยังเหมือนเห็นไม้แล้วก็งับยังกับหมางับกระดูกเลยอะงับตลอด ล่าสุดปรากฏว่า พ่อของผู้นำประเทศสมมุติประเทศหนึ่ง ประกาศออกมาว่ายังไม่ปรับครม.ค่ะ อ้าว ปรับครม.เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีขณะเดียวกันมันเกี่ยวกับพ่อนายกรัฐมนตรีตอนไหนวะปรับครม.เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีแล้วพ่องของมึงอะไปเกี่ยวตอนไหนวะ บุคคลผู้ซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อควายบุคคลผู้ซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดไม่สามารถในการที่จะไปแทรกแล้วก็แซงการปรับหรือไม่ปรับหรือการเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนสสครม.หรืออำนาจการบริหารราชการแผ่นดินใดๆทั้งสิ้นนี่เป็นกฎหมายคำถามก็คือว่า พ่อของใครบางคนซึ่งเป็นนักโทษคดีอุกฉกรรจ์และพ่อของใครบางคนที่อยู่ระหว่างการที่ ขอประกันตัว อะไรต่างๆต่อคดีหนึ่งคดีสองคดีสามและสำคัญที่สุดก็คือแม้ว่าจะโดน อภัยแล้วก็ลดโทษแล้วก็ให้มาแล้ว และแม้ว่าขณะเดียวกันณเวลานี้ไม่มีคุกให้ขัง แต่อย่างไรก็ตาม ไม่มีคุณสมบัติเป็นสมาชิกพรรคการเมือง เพราะถูกเว้นวรรคทางการเมืองตามคดีความที่เผชิญอยู่เพราะเป็นกติกาของกฎหมายการเมืองหรือกฎหมายพรรคการเมือง เพราะฉะนั้นแปลว่า พ่อของผู้ใดก็ตามพ่อของผู้นำคนไหนก็ตามแต่ที่ไปบอกว่าเรื่องปรับครม.ตอนนี้ยังไม่มีไปปรับพีรพันธ์ก็ยังอยู่ไม่มีการปรับรัฐบาลคนไหนออกไม่มีการปรับพรรคร่วมอันไหนออกเลยณเวลานี้ครม.กำลังดีอยู่พีรพันธ์ก็ดีกับตุ้งติ้งอยู่โดยสรุปแล้วคือครม.ยังไม่มีการปรับคำถามก็คือว่ามันเรื่องอะไรของพ่องวะถ้าหากว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งไม่รู้ก็โปรดรู้จากการที่ดร.มัลลิการีวิวนะคะอ่ะถ้าไม่รู้ขอให้ไปฟังข่าวนี้
ขาดฉับไว ก็จะเจอคนนักรำวงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเรา ไม่ชอบเราพยายามบอกว่า
เรื่องการปรับครม.ค่ะ นักข่าวไปถามนายทักษิณชินวัตรที่จริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับคณะรัฐมนตรีแต่ก็ไปถามค่ะว่ามีกระแสข่าวว่าจะมีการปรับครม.นายทักษิณชินวัตรตอบว่ายังไงไปฟังค่ะ
ว่าจะมีการปรับ
ผม ผมคุยกับท่านนายกท่านนายกบอกว่าทุกวันนี้ก็ทำงานร่วมกันไม่มีปัญหา อาจจะมีขัดข้องบางกระทรวงที่ ทำงานช้า หรือว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่ก็ยังอยู่ในภาวะที่คุยกันได้
หลังหลัง
ยังไม่เห็นมีความเปลี่ยนแปลง
หลังอภิปรายน่าจะน่าจะมีการปรับได้
ว่ายังนะฮะยังไม่น่าจะมีอะไร
หลังศึกซักฟอกไหมคะ
เพราะวันนี้ก็เห็นบอกว่ายังทำงานร่วมกันได้
นักข่าวยังถามต่ออีกนะคะเพราะจริงๆถามด้วยว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนชื่อคุณพีรพันธ์ไหมมีชื่อคุณพีรพันธ์ว่าจะถูกปรับออกไหมเจ้าตัวบอกว่าเท่าที่คุยกับนายกยังไม่มีการจะปรับออกแต่นักข่าวก็ยังถามต่ออีกว่าแล้วในความคิดเห็นส่วนตัวของคุณทักษิณล่ะควรจะต้องมีการปรับครม.หรือไม่เจ้าตัวตอบยังไงไปฟังค่ะ
ก็ แน่นอนฮะบางอันเนี่ยเราต้องการการตัดสินใจที่เด็ดขาดฉับไว ก็จะเจอคนนักรำวงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ชอบเราพยายามบอกว่าอย่ารำวงมาก ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร เพราะว่าการบริหาร
เธอเชื่อไหม ว่าตุงติงสดิ้งสีและอีพ่อของมันอ่ะไม่กล้า ไม่กล้าปรับ พรรคของพีรพันธ์ออกพันเปอร์เซ็นต์ การปรับพีรพันธ์แล้วก็พรรค พีรพันธ์ออกเท่ากับการปรับนายกรัฐมนตรีตุ้งติ้งสดิ้งสีออกเช่นกันทุกวันนี้พีรพันธ์กับพรรครวมไทยสร้างชาติของเอกนัฏเนี่ยนะ เป็นเหมือนตัวประกันในการอยู่รอดของตุ้งติ้งสดิ้งสีและก็พ่อมันในแผ่นดินนี้เหมือนกันฉันก็ไม่รู้หรอกว่าอีสองพ่อลูกคู่นี้เนี่ย นะใช้งานพีรพันธ์กับอีรวมไทยสร้างชาติและเอกนัฏพร้อมพันธ์หรือว่าเอกนัฏพร้อมพันธ์แล้วก็พีรพันธ์แล้วก็รวมไทยสร้างชาติใช้งานอีสองพ่อลูกนี่ ฉันไม่รู้เลยมันมีเส้นบางๆแบ่งกันระหว่างรวมไทยสร้างชาติกับอีสองพ่อลูกนี่ว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูก เพราะฉะนั้น อีสองพ่อลูกนี่เนี่ย พันเปอร์เซ็นต์ไม่กล้าปรับ ทั้งเสี่ยหนูไม่กล้าปรับ ทั้งพรรคพีรพันธ์และก็ไม่กล้าปรับพรรคการเมืองใดเลยเอาออกไปเพราะที่เหลืออยู่ไม่มีใครพร้อมที่จะมาร่วมค่ะเพราะเขารู้ชะตากรรมของสองพ่อลูกนี้ดีตามกฎหมายทั้งรัฐธรรมนูญทั้งกฎหมายเลือกตั้งบุคคลผู้ซึ่งไม่เป็นสมาชิกพรรคมิสามารถไปสั่งการแทรกแซง ในพรรคการเมืองนั้นๆได้ ถ้าเกิดพรรคการเมืองนั้นๆปล่อยให้คนต่างด้าวปล่อยให้คนไม่มีสิทธิ์เป็นสมาชิกไปแทรกแซงและสั่งการได้ พรรคการเมืองนั้นจะต้องโดนยุบพรรคค่ะ จนป่านนี้แล้ว กกต.ที่ว่าจะไม่ทราบก็ขอให้ทราบ จนป่านนี้แล้วแสวงบุญมีที่จะไม่ทราบก็ขอให้ทราบเพราะแสวงบุญมีคือฝ่ายเลขาแปลว่าฝ่ายปฏิบัติการ ถ้ากกต.หรือประธานกกต.ใกล้จะเกษียณราชการและก็ไม่อยากจะหาเรื่องเข้าใส่ตีนตัวเอง ก็ขอให้สำนักงานกกต.ทำหน้าที่ของตนเองการมีหน้าที่ การมีหน้าที่ตามกฎหมาย มันเป็นเรื่อง ของหน้าที่ ของหน้าที่ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าจริตมึงอยากทำก็ทำมึงไม่อยากทำมึงก็ไม่ทำไม่ใช่ เธอเห็นข่าว breaking news หมายจับสสคนดังของพรรค กุ๊กไก่หรือยัง ขืนใจนักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวัน
ยื่นขออนุมัติหมายจับ
ล่าสุดถูกยื่นอนุมัติหมายจับแล้วนะ สิ่งหนึ่งที่ฉันสงสัยก็คือว่า อีกแล้วเหรอ ตกลงเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องจริงวะ งงมากเลยตกลงเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องจริงวะ หมายจับสส ขืนใจนักท่องเที่ยวชาวไต้หวัน ขืนใจอยู่ร่ำไป อัดปูอยู่ร่ำไป คืองงมากว่า อีนี่มันโรคจิตหรือเปล่าวะคือเธอเข้าใจปะคืองงมากอ่ะ นี่คือสิ่งที่ สภา เมื่อรอบที่แล้วเคยประกาศว่า เด็กที่ไร้วุฒิภาวะ ยังไม่สิ้นกลิ่นค้างคาวอ่ะ มันก็จะไม่สามารถในการจะเป็นผู้แทนใครได้ฉันใดก็ฉันนั้นเอง คนที่ยังไม่สิ้นกลิ่นค้างคาวอ่ะนะ มันยังไม่สามารถในการที่จะ ปรับสมดุลร่างกายตัวเองได้อ่ะ ดังนั้นมันก็จะเกิดเหตุซ้ำๆในสิ่งที่เป็นพฤติกรรมเดิม เราไม่ได้รู้นะว่าใครผิดใครถูกมึงก็ไปสู้ของมึงไปแต่ว่าซ้ำซากหรือเปล่าโนมมันซ้ำซากมึงว่าไหม ซ้ำซากมากมายมากมาย คืองงมากอะว่าทำไมถึงมีพฤติกรรมลักษณะซ้ำๆแบบนี้วะงงมาก เออคือตกลงมันมันเป็นอะไรกันแน่หนึ่งเป็นสันดานสองคือ เป็นความ มักง่ายหรือสามคือ คือคือมันคืออะไรอะงงมาก คือถ้าเป็นคืองงมากคือสรุปเลยก็คือว่าอ่ะ นะ เล่าเล่าข่าวให้ฟังแค่นี้แต่ที่แน่ๆคือมีการออกหมายจับจ้ะซึ่งการออกหมายจับนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าศาลท่านวินิจวิเคราะห์วินิจฉัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ออกหมายจับเนี่ย ย่อมวิเคราะห์ทุกสถานการณ์แล้วจ้ะเพราะฉะนั้นใดๆก็คือว่า เหมือนไอเด็กเปรตบางคนเนี่ยที่ไปนั่งสูบ บุหรี่อยู่ในสภาทั้งทั้งนี้มีระเบียบสภาแล้วก็มีกฎหมายกำหนดอ่ะ อีเด็กที่พ่อตายโดยที่ไม่ทันได้เลี้ยงดูอ่ะ นั่นก็เหมือนกัน นั่นก็เหมือนกันปัญหาของชาติเลยคือตอนนี้ ที่เวยป๋อแล้วก็เว็บประเทศจีนอ่ะ พวกแบบโซเชียลจีนอ่ะเธอต้องเข้าใจก่อนนะมึงอย่ามั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกว่าประเทศมึงอ่ะคือหนึ่งในตองอู ประเทศมึงมีหกสิบเจ็ดล้านคนประเทศจีนมี หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน <laughs> ประเทศเขาใหญ่กว่ามึงมากสรุป ตอนนี้ กำลังเป็นไวรัลมากเลย ก็คือภาพทหารหญิงจีนที่เป็นบอดี้การ์ด ประกบ ผู้นำประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังพัฒนาประเทศหนึ่ง ปรากฏว่า พวกเวยป๋อแล้วก็เว็บประเทศจีนเนี่ยชื่นชมแซ่ซอง แซ่ซองนายกจากประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้อยพัฒนาและก็กำลังพัฒนาไม่ แช่ชมแช่ชมชื่นชมแซ่ซอง บอดี้การ์ด ตำรวจจีนที่ประกบตุ้งติ้งสดิ้งสีนายกประเทศมึงอะ แบรนด์เนมที่ดูมีแบรนด์เนมที่มีราคาแพงอยู่บนตัว ของบางคนเนี่ยมันก็ดูแพง แต่แบรนด์เนมที่ราคาแพงอยู่ในมึงสังเกตไหมว่าอยู่ในตัวของบางคนเนี่ย มันเหมือน มันเหมือนซื้อจากมันมันเหมือนซื้อจากสำเพ็งเลยอะ ไม่ได้ดูถูกว่าสำเพ็งจะของแบบ เฮ้ยหรือไม่ดีไม่ใช่นะแต่ว่าสำเพ็งของถูกมึงต้องยอมรับ คือแบรนด์เนมอะใส่บนตัวมึงอะมันต้องดูทำให้มึงดูดีอะแต่แบรนด์เนมใส่บนตัวมึงแล้วทำให้มึงเนี่ย ไปด้อยค่าแบรนด์เนมของเขาขณะเดียวกัน ตำรวจจีนซึ่งเป็นบอดี้การ์ด มาทำหน้าที่เฉพาะกิจ ทั้งเนื้อทั้งตัวใส่ของหลวงทั้งหมดเลยไม่มีแบรนด์เนมเลยสง่างามมั่นอกมั่นใจ องอาผ่าเผยจนโซเชียลจีนชื่นชมมากเลยอ่ะ ชื่นชมนายกตุ้งติ้งชื่นชมบอดี้การ์ด ของ ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กำลังพัฒนาประเทศหนึ่งซึ่งรัฐบาลจีนจัดบอดี้การ์ดหญิงไปประกบนายกหญิง คือกูว่าณเวลานี้เนี่ยเจ้าของแบรนด์ชาแนลเขาต้องร้องไห้แล้วล่ะ กูว่าชาแนลต้องร้องไห้แล้วล่ะและชาแนลเนี่ย เขาต้องคิดแล้วล่ะ ว่ามึงหยุดใส่ของกูเถอะ มึงโดนด่าไปทั้งโลกขนาดนี้มึงหยุดใส่ของกูเถอะ